ยินดีต้อนรับสู่สวนเกษตรสุขใจอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา สวนเกษตรสุขใจได้นำแนวคิด หลักเศรษฐกิจพอเพียงและหลักปฏิบัติในเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในแปลงครับ ตั้งแต่การแบ่งพื้นที่ออกเป็นพืชสวนพืชไร่ ครับปลูกพืชสวนพืชไร่ตั้งแต่มะนาวครับ มะนาวซึ่งสามารถผลิตเป็นมะนาวนอกฤดูก็ได้ ครับเอาไว้บริโภคในครัวเรือนจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับแปลงครับการปลูกกระท้อนรวมถึงการปลูกไผ่ไม้ผลมะละกอ ครับที่นี่มะละกอมะขาม ข่าตะไคร้ทุกอย่างมีหมดครับในสวนเกษตรสุขใจในส่วนที่เป็นแปลงพืชสวนพืชไร่ ก็ปรับใช้ครับให้สอดคล้องกับหลักปฏิบัติในเกษตรทฤษฎีใหม่ นั้นจากในส่วนของแปลงพืชสวนพืชไร่ครับ จากแปลงพืชสวนพืชไร่ที่ทำแบบผสมผสานก็จะมีส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยครับที่อยู่อาศัยที่สวนเกษตรสุขใจได้แบ่งพื้นที่ บางส่วนครับเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับทำโรงปศุสัตว์ด้วยครับโรงเลี้ยงไก่ครับไก่ไข่ไก่พื้นเมือง แล้วก็โรงสำหรับผลิตถ่าน ผลิตน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้ครับที่นี่ผลิตถ่านแล้วก็ผลิตน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้ในแปลง ซึ่งท่านที่สนใจสามารถที่จะมา ศึกษาดูงานครับ มาดูรูปแบบของการบริหารจัดการ การดำเนินการสวนเกษตร ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ครับจากที่อยู่อาศัยก็จะแบ่งออกเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนที่เป็นสระน้ำครับผ่านสระน้ำก็จะเล่าให้ฟังสวนเกษตรสุขใจได้เน้นให้ความสำคัญครับในเรื่องของแหล่งน้ำต้นทุน มีการขุดสระสำรองน้ำเอาไว้ให้พอเพียงสำหรับกิจกรรมทางเกษตรในฤดูแล้ง และก็จังหวะที่ฝนทิ้งช่วงครับจังหวะที่ฝนทิ้งช่วง สูบขึ้นไปใช้ในแปลงเกษตรครับในพื้นที่ที่อยู่อาศัยอุปโภคบริโภคให้เพียงพอ และอีกส่วนหนึ่งครับส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของที่นา สวนเกษตรสุขใจได้แบ่งพื้นที่สำหรับทำนาบริเวณทางเข้า เพื่อผลิตข้าวเอาไว้ใช้กินไว้บริโภคในแปลงครับและก็เหลือจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับแปลง ซึ่งนอกจาก นี้ก็จะได้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำนาไม่ว่าจะเป็นฟางครับ เอาไปใช้สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงกระบือในแปลง ก็เป็นการสร้างความสมดุลครับ ให้กับแปลงเกษตร แบ่งพื้นที่ตามหลักปฏิบัติในเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งสำรองน้ำสระน้ำเป็นที่นาเป็นแปลงไม้ผลพืชสวนพืชไร่ครบทั้งหมดครับที่นี่เหมาะที่จะให้เกษตรกรท่านที่สนใจครับ เข้ามาศึกษาดูงานเข้ามาดูตัวอย่างความสำเร็จ พร้อมแบ่งปันครับแบ่งปัน ปัจจัยการผลิต ผลผลิตต่างๆของแปลงเกษตรสุขใจ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ท่านเห็นในคลิปก็คือ แปลงพืชสวนพืชไร่ ซึ่งแนวทางของสวนเกษตรสุขใจจะเน้นเป็นแบบเกษตรผสมผสาน จะไม่ทำเชิงเดี่ยวครับให้แต่ละกิจกรรมนั้นเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ตั้งแต่สวนกล้วยครับบอกได้เลยว่าตั้งแต่สวนกล้วย จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรเลย การปลูกกล้วยน้ำว้า ที่เราถมใหม่ยกร่องเราปลูกก่อนเลยครับ กล้วยน้ำว้าถือว่าเป็นพืชนำเลย เป็นทั้งพืชพี่เลี้ยงให้กับพืชอื่น ปลูกพืชแซม ว่ากล้วยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่หน่อต้นก้านใบจนกระทั่งถึงลูกครับ เราไปใช้ในกิจกรรมอื่น ทั้งเป็นวัตถุดิบในเรื่องของอาหารสัตว์ ขายสร้างรายได้ และก็เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน ครับสวนเกษตรสุขใจนั้นจะปลูกครบครับ เน้นเป็นเกษตรผสมผสาน สิ่งที่บริโภคในครัวเรือนครับ ตั้งแต่มะละกอข่าตะไคร้ใบมะกรูดชะอม ปลูกหมดครับ ปลูกหมดที่เอาไว้เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน และก็จำหน่ายสร้างรายได้ให้กับแปลงครับ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับแปลง ก็ถือว่าเป็นความลงตัวความสมบูรณ์ครับ ของสวนเกษตรสุขใจ ที่สร้างความสุขครับ สร้างพลังใจให้กับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมมาศึกษาดูงานครับ มาแบ่งปัน ทั้งส่วนที่เป็นหน่อกล้วยครับ กล้วยหอมทอง อันนี้ต้นกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า ครับไผ่ กินหน่อไผ่กิมซุงมีหมดครับที่นี่ ก็ถือว่าเป็นความ ลงตัวเป็นเสน่ห์ของการประกอบอาชีพทางการเกษตรครับ มีโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมชม ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาไม่ไกลครับ ไม่ไกล ทางหลวงจะผ่านพอดีบายพาสจากตัว อำเภอจักราช มาดูแนวทาง ของการประกอบอาชีพทางการเกษตรครับ ดูตัวอย่างของการวางระบบแปลง การทำพืชสวนพืชไร่ต่างๆ ครับเพื่อสร้างสุขสร้างพลังใจไปด้วยกันครับ จากสวนเกษตรสุขใจ
เอ้ยพี่ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ตัวเล็ก ฮะ หลายกี่ห่อเลย แค่นั้นเลยบอก มันมาขนาดจะต้องนั่นเลย